ดอกส้มคืออะไรอะทุเรียน เอามาการองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา6 ชิ้นค่ะ
ค่ะ
เอาทุเรียนค่ะ
ค่ะ
ดอกส้มค่ะ
ค่ะ
เออเกลาส้ม อบเชยและราสเบอร์รี่นี่มันเป็นยังไงอะคะ
เป็นอบเชยอะค่ะ แล้วก็
มันจะหวาน มันจะหวานหวานหรือยังไง
หวานค่ะ
เอา pure ช็อกโกแลตด้วย
ค่ะ
pure ช็อกโกแลต เหลือกี่อันจ๊ะ
เอา6 ชิ้นใช่ไหมเหลือ2ค่ะ
โอ้ เอาอะไรดี อ่ะ อบเชยก็ได้ อบเชยก็ได้ อบเชยราสเบอร์รี่ แล้วก็เมื่อกี้ เอาน้ำผึ้งมะนาวและช็อกโกแลต ได้มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้พี่มาจะมารีวิวมาการองอีกแล้วค่ะ เป็นมาการองจากร้านดาราเทวีอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พอดีว่าเดินผ่านร้านดาราเทวีแล้วมันมีเป็น มาการองรสที่แบบไม่เคยกิน พยายามเลือกมาว่าเป็นรสที่ไม่เคยกินอีกแล้วนะคะ จะได้แบบมีความตื่นเต้นในการลองนิดนึงนะ ทีนี้ก็มานั่งลองกันตรงนี้เลย ซื้อแล้วก็มาเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ดาราเทวีเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้เป็นกล่อง 6 ชิ้นเหมือนเดิมนะคะ นี่วันนี้กล่องแบบ เลือกมามีความสีสวย <laughs> ปกติเลือกมาบางทีสีไม่สวยนะ แต่ว่าร้านเนี้ยแบบมาเป็นมาการองที่สีสวยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกนะคะก็ เป็นรส อบเชยและราสเบอร์รี่ ราคา 30 อูแตก ว้ายแตก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอเค ขึ้นมาแล้วค่ะ มีความเยินนิดนึง ที่หยิบมาแล้วมันไปโดนอันอื่น อะ อบเชยและราสเบอร์รี่ รู้จักอบเชยไหม อบเชยก็แบบกลิ่น cinnamon นะคะ ราสเบอร์รี่ก็ราสเบอร์รี่นะ ชิมค่ะ กลิ่นอบเชยหอมฟุ้งมาก กลิ่นราสเบอร์รี่ก็ ไม่ได้หวาน มากจนเกินไป มันเข้ากันดีนะ แปลกๆ พี่ไม่ชอบกินกลิ่นอบเชยมากๆเลยอะ แต่ว่า มันมารวมกับราสเบอร์รี่มันอร่อยดี รสต่อมา ราสเบอร์รี่เหมือนมี เนื้อราสเบอร์รี่อยู่ตรงกลางด้วยค่ะ มีความเปรี้ยวนิดนึง อร่อยอร่อย รสต่อมานะคะ เป็นช็อกโกแลต pure ช็อกโกแลตจากเอกวาดอร์นะคะ อันนี้แพงสุดเลยคือชิ้นละ 55 บาท เวลาซื้อดาราเทวีจะอยู่ที่ประมาณ30พอมีอันไหนที่55บาทจะยืนคิดนานนิดนึงว่าแบบ เอาดีไหมอ่ะมันแพง <laughs> แต่ก็สุดท้ายก็เอามานะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ รสอื่นมันไม่มีแล้วแหละมันก็มีซ้ำๆทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ปกติพี่จะชอบสั่งเป็นรส อูกันดาหน้าตาคล้ายกันแดงแดงดำดำ อันนี้อร่อยมากตรงไส้มันเป็นรสช็อกโกแลตแบบ เข้มๆขมๆค่ะแล้วก็ตรงเนี้ยมันเหมือนหวานๆเหมือนหอมๆราสเบอร์รี่เดี๋ยวมันติดกันเมื่อกี้มันเหมือนมันเบอร์รี่เบอร์รี่สักอย่างอ่ะเหมือนไอ้ตรงแป้งมาการองสีแดงอ่ะ อร่อยอ่ะ เก็บไว้ก่อน ต่อมา น้ำผึ้งมะนาวและช็อกโกแลต45 บาท คล้ายๆอันเมื่อกี้เลยค่ะ อร่อยนะ รสแบบน้ำผึ้งมะนาวเลยอ่ะเหมือนแบบ ที่เราไปซื้อน้ำผึ้งมะนาวตามตลาดนัดอ่ะ แต่ไส้เป็นช็อกโกแลตค่ะมันก็ตัดกันระหว่างความหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆกับช็อกโกแลตขมๆ อร่อย อร่อยดี ตายแล้วลืมซื้อน้ำมา อ่ะไม่เป็นไร ต่อไปนะคะเป็นเออร์เกรย์และส้มเออร์เกรย์ก็คือชาค่ะ ชาเออร์เกรย์ และส้ม ชิมดู กลิ่นส้มหอมมากๆเลยค่ะ ส่วนเออร์เกรย์มันก็จะมีกลิ่นชาเออร์เกรย์อยู่เบาๆหอมดี อันนี้ถ้าเรากินกับพวกชาร้อน หรือชาจืดๆจะอร่อยมากเลยนะมีความรู้สึกว่า มาการองดาราเทวีมันหวานบาดไปนิดนึงอะแต่ว่า หลังๆมันพอได้กินแล้วแบบ อร่อย อยากจะได้แบบนมจืดหรือว่าชาร้อนนะ มีความสุข ต่อมาค่ะ รสดอกส้ม ดอกส้ม หอมเหมือนขนมอะไรอ่ะนึกไม่ออก เหมือนขนมสาลี่อ่ะ สาลี่สุพรรณ รสชาติอย่างนั้นเลย ขนมปุยฝ้าย กลิ่นเหมือนขนมปุยฝ้ายค่ะมันคือรสดอกส้ม ดอกส้มมันกลิ่นอย่างเงี้ย และมาถึงรสสุดท้าย ที่เก็บไว้กินรสสุดท้ายกลัวมันทำให้รสอื่นเพี้ยน นั่นก็คือมาการองทุเรียน คือความคิดทุเรียนมันน่าจะเป็นสีเหลืองแต่มันคงซ้ำเนาะเขาเลยเอาทำเป็นสีเขียวออกมาค่ะ โอ้โหกินทุเรียนชัดมากนะ พี่เป็นคนไม่ชอบกินทุเรียนนะ แต่กินได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่กินแบบไม่กินแต่กินได้แต่กินได้ไม่เยอะกินได้แค่เม็ดสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันวันนี้เราจะมาชิมมาการองทุเรียนนะคะ อื้อหือ ทุเรียนจริง รู้สึกคิดถูกมากเลยที่เอามาการองทุเรียนเอาไว้หลังสุด เพราะว่า มันทุเรียนมากแล้วมันแบบ กลิ่นอบอวนไปทั้งหัวเลยค่ะตอนนี้ ไส้มันนี่เหมือนเอาทุเรียนมาปั่นเลยอะ ทุเรียนสุดๆอร่อยค่ะ รสทุเรียนอร่อยมีน้องเคย request มาให้พี่กินมาการองทุเรียน วันนี้กินแล้วนะคะ มันไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์ ก็เลยต้องวางแล้วก้มๆเอา เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ พี่ก็มา กินมาการอง ให้ดูอีกแล้วนะคะ หวังว่าน้องๆน่าจะชอบกันนะ เห็นถ้ากินมาการองเมื่อไหร่นี้แบบ มี request ตลอดเวลา วันนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่าร้านดาราเทวียังมีรสที่พี่ยังไม่เคยกินอีก คิดว่าก็ยังมีอีกหลายรสที่ยังไม่เคยกิน อยากจะไปเชียงใหม่เหลือเกินนะคะ ก็เป็นรสที่แบบไม่เคยกินนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย